คำพูดทรงพลังสำหรับคุณ วันนี้เป็นวันแห่งความสุข จำไว้เสมอว่า คุณเป็นคนสง่างาม มีคุณค่า คุณคือคนสำคัญ คุณคือคนพิเศษ คุณมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง คุณมีความเก่งและความสามารถที่ไม่เหมือนใคร คุณมีความมั่นใจและมีพลังในตนเอง คุณเป็นคนสุขภาพแข็งแรง เบิกบาน และมีชีวิตชีวา คุณตื่นขึ้นมาในทุกๆวันอย่างมีกำลังใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในภาวะใด คุณเบิกบานได้เสมอ คุณเป็นคนประสบความสำเร็จ ความสุขเป็นทางเลือกของคุณ และคุณเลือกที่จะมีความสุข คุณเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณมีความหมาย สิ่งที่คุณทำมีความหมาย การกระทำของคุณมีความหมายและสร้างแรงบันดาลใจ คุณภาคภูมิใจในตัวเอง คุณมีอิสระภาพทั้งทางการเงินและเวลา ทั้งหมดที่คุณต้องการมีอยู่ในตัวคุณตอนนี้ คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็น คุณรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิต สิ่งที่คุณทำในวันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้ และสำหรับสิ่งนั้นคุณรู้สึกขอบคุณ และรู้สึกขอบคุณมากขึ้นทุกๆวัน วันนี้เป็นวันแห่งความสุข จำไว้เสมอว่า คุณเป็นคนสง่างาม มีคุณค่า คุณคือคนสำคัญ คุณคือคนพิเศษ คุณมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง คุณมีความเก่งและความสามารถที่ไม่เหมือนใคร คุณมีความมั่นใจและมีพลังในตนเอง คุณเป็นคนสุขภาพแข็งแรง เบิกบาน และมีชีวิตชีวา คุณตื่นขึ้นมาในทุกๆวันอย่างมีกำลังใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในภาวะใด คุณเบิกบานได้เสมอ คุณเป็นคนประสบความสำเร็จ ความสุขเป็นทางเลือกของคุณ และคุณเลือกที่จะมีความสุข คุณเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณมีความหมาย สิ่งที่คุณทำมีความหมาย การกระทำของคุณมีความหมายและสร้างแรงบันดาลใจ คุณภาคภูมิใจในตัวเอง คุณมีอิสระภาพทั้งทางการเงินและเวลา ทั้งหมดที่คุณต้องการมีอยู่ในตัวคุณตอนนี้ คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็น คุณรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิต สิ่งที่คุณทำในวันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้ และสำหรับสิ่งนั้นคุณรู้สึกขอบคุณ และรู้สึกขอบคุณมากขึ้นทุกๆวัน วันนี้เป็นวันแห่งความสุข จำไว้เสมอว่า คุณเป็นคนสง่างาม มีคุณค่า คุณคือคนสำคัญ คุณคือคนพิเศษ คุณมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง คุณมีความเก่งและความสามารถที่ไม่เหมือนใคร คุณมีความมั่นใจและมีพลังในตนเอง คุณเป็นคนสุขภาพแข็งแรง เบิกบาน และมีชีวิตชีวา คุณตื่นขึ้นมาในทุกๆวันอย่างมีกำลังใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในภาวะใด คุณเบิกบานได้เสมอ คุณเป็นคนประสบความสำเร็จ ความสุขเป็นทางเลือกของคุณ และคุณเลือกที่จะมีความสุข คุณเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณมีความหมาย สิ่งที่คุณทำมีความหมาย การกระทำของคุณมีความหมายและสร้างแรงบันดาลใจ คุณภาคภูมิใจในตัวเอง คุณมีอิสระภาพทั้งทางการเงินและเวลา ทั้งหมดที่คุณต้องการมีอยู่ในตัวคุณตอนนี้ คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็น คุณรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิต สิ่งที่คุณทำในวันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้ และสำหรับสิ่งนั้นคุณรู้สึกขอบคุณ และรู้สึกขอบคุณมากขึ้นทุกๆวัน